สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กับจอมปลวกที่ว่าสูงนะท่านผู้ชมสูง กว่าหัวแอดมินอีกนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาตามต่อนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องคนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชม รวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม มองไปก็เห็นเลขสองเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเลขสอง สองอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เห็นเลขห้าด้วยท่านผู้ชม เห็นเลขห้าเลขสองแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ ว่าจะเห็นเลขตัวไหนอีกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็จะพยายาม ดูกันหลายๆที่นะท่านผู้ชมแล้วก็มาจับตัวเลขให้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นเลขเก้านะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยตรงปลายมือแอดมินนะเป็นเลขเก้านะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เห็นก็เห็นอยู่สามตัวนะท่านผู้ชม ก็มีเลขเก้าเลขห้าเลขสองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันก่อนนะท่านผู้ชม ว่าเห็นตัวเลขตัวไหนอีกบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เห็นก็เห็นเลขสองนะท่านผู้ชมเลขห้าเลขเก้าเนาะ สองห้าห้าสองนะท่านผู้ชมห้าเก้าเก้าห้า สองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม เพราะตัวเลขที่เรามองเห็นนะครับก็มองเห็นเลขสองเลขห้าเลขเก้าเนาะ สามตัวก็จะเป็นสองห้าเก้านะท่านผู้ชม หรือเก้าห้าสองนะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสอง ห้าเก้าเก้าห้าสองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เห็นอยู่เลขอยู่สามตัวนะท่านผู้ชม มีเลขสองเลขห้าเลขเก้านะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสองห้าเก้าเก้าห้าสองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม มีใครเห็นแตกต่างกับแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชมเนาะตรงนี้เลขเก้าเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เรามองเห็นเนาะก็เห็นเลข สองห้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะสองห้าห้าสองห้าเก้าเก้าห้าสองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมเลขห้ากับเลขสองนะตัวใหญ่นะท่านผู้ชม เนี่ยอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันก็ได้นะท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า แปด สาม เก้า แปดนะท่านผู้ชม สำหรับเบอร์ไลน์ของแอดมินนะท่านผู้ชม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า แปด สาม เก้า แปดนะท่านผู้ชมนะช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันเนาะหรือว่าจะส่งข่าวข่าว เป็นคลิปหวย ก็ส่งมาทาง ไอ ดี ไลน์ของแอดมินช่องคนหน้าตาดีได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า แปด สาม เก้า แปดนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมแอด ไอ ดี ไลน์มาเป็นเพื่อนกัน หรือมีข่าวสำคัญสำคัญก็ส่งเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ความยาวไม่เกินห้านาทีนะท่านผู้ชมถ้าส่งทางไลน์เนาะก็ แฟนช่องคนหน้าตาดีอยู่ที่ไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็มีเลขสองเลขห้าเลขเก้านะท่านผู้ชม สองห้าห้าสองห้าเก้าเก้าห้าสองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณาในงวดถัดไปนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชม ใครเห็นแตกต่างอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่เรามองเห็นก็จะเป็นสองห้าเก้านะท่านผู้ชม สองห้าห้าสอง ห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชม หรือสองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเนาะ ทำไมตัวนี้มันมีตัวเลขตัวเดิมแบบท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้มันออกไปแล้วนะท่านผู้ชม แต่เราตัวที่เราเห็นใหม่ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าเก้านะท่านผู้ชม สองห้าห้าสอง ห้าเก้าเก้าห้า สองเก้าเก้าสองนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย